Hey guys, welcome to my channel JanjiraClubChanel สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่อง JanjiraClubChanel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หัวข้อของเราก็คือ Let's กับ Let ต่างกันยังไงนะคะ ก็ไปดูกันเลย ก็นะคะอย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู Let's ที่มี s ก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าความหมายของเขาเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะคะ Let's นะคะ ก็จะแปลว่าแบบจุดๆๆกันเถอะนะคะ ก็จะเป็นแบบการชักชวนนะคะ ก็ Let's นะคะ ก็ต้องใช้คู่กับ verb ไม่ผันด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราจะพูดว่าแบบไปตลาดกันเถอะ เราชวนไปตลาดนะคะ แบบเฮ้ยเธอไปตลาดกันนะคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า Let's go to the market ไปตลาดกันเถอะนะคะ market ก็แปลว่าตลาด ก็สังเกตนะคะ ตรงคำว่า go นะคะ go ก็จะเป็น verb ไม่ผันนะคะ Let's go to the market go จะเป็น verb ไม่ผันหลัง let's นะคะ ต่อไปอ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบ ตอนนี้เที่ยงแล้วไปกินข้าวเที่ยงกันเถอะ เราก็สามารถพูดได้ว่า Let's have lunch นะคะ Let's have lunch หรือว่าจะพูดว่า Let's go for lunch นะคะ ก็ได้นะคะ ทานอาหารกลางวัน แต่ถ้าเป็นอาหารเย็นเราก็สามารถพูดได้ว่า Let's have dinner หรือว่า Let's go for dinner ก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราไปดู let แบบไม่เติม s กันบ้างดีกว่านะคะ Let เราก็ต้องรู้ความหมายเขาก่อนเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะ let อันนี้ก็จะแปลว่า อนุญาตหรือว่าปล่อยให้ทำนะคะ ก็ let นะคะก็ต้องใช้คู่กับ someone นะคะ ก็คือคน หรือว่าจะเป็น something ที่เป็นสิ่งของก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องบวกกับ verb ไม่ผันนะคะ เหมือน let ที่เติม s เลยค่ะ ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรานะคะบอกว่านะคะปล่อยให้ฉันทำมันนะคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า let let me do it นะคะ ปล่อยให้ฉันทำมัน ก็จะตรงตัวเลยค่ะ let ปล่อย me ฉันทำมันก็ do it นะคะ มันก็จะตรงตัวเลยนะคะ แล้วก็สังเกตนะคะ ตรงคำว่า do do นะคะ ก็จะเป็น verb ไม่ผันเหมือนกันค่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างเช่น เราจะบอกว่า พ่อแม่นะคะไม่อนุญาตให้ฉันออกไปข้างนอกนะคะ เราก็สามารถพูดได้ว่า my parents don't let me go outside นะคะ parents นะคะก็จะแปลว่าผู้ปกครองพ่อแม่นะคะ ก็เอามารวมกันเป็น my parents พ่อแม่ของฉัน My parents don't let me go outside นะคะ พ่อแม่ไม่อนุญาตให้ฉันนะคะ ออกไปข้างนอก ก็ นะคะเดี๋ยวเรามาย้อนกลับไปที่คำว่า let's ที่เติม s เหมือนเดิมก่อนนะคะ Let's นะคะก็จะเป็นการชักชวน ตัวอย่างเช่นที่เราจะใช้กันบ่อยๆ ก็อาจจะเป็น let's go นะคะ แบบเราเคยนัดกันไว้แล้วว่าแบบเดี๋ยววันนี้เราจะไปนี่กันนะ แล้วเราก็เลยพูดว่า let's go ไปกันเถอะนะ เรานัดกันว่าเดี๋ยวไปตลาดก็ let's go ไปตลาดกันอะไรแบบนี้นะคะคำว่า let's ที่เติม s ก็จะใช้ let's go ใช่ไหมคะ แต่ let ที่ไม่เติม s นะคะ เราจะสร้างให้มันคล้ายๆกันเอ่อทุกคนลองคิดถึงแบบหนัง Frozen นะคะ เอลซ่าที่เขาจะมีเพลงว่า let it go let it go นะคะ let it go นะคะ let it go นะคะ ก็จะแปลว่าปล่อยมันไป let ปล่อย it มัน แล้วก็ go ก็คือไป let it go นะคะ เราก็จะคิดว่าแบบมันแปลว่าไปกันเถอะเหมือนกับ let's go นะคะ แต่ว่ามันไม่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าคือ let it go นะคะ มันจะแปลว่าปล่อยมันไป แต่ว่า let's go ก็จะแปลว่าไปกันเถอะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราเนี่ยไม่ว่าจะใช้ s let ที่เติม s หรือว่า let ที่ไม่เติม s นะคะ เราก็ต้องระวังนะคะเรื่องของความหมายแล้วก็โครงสร้างประโยคที่ใช้ได้ด้วย ก็จบไปแล้วนะคะกับ let's กับ let ต่างกันยังไงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย see you later.